ให้ธาตุรู้ รู้ไปให้หมด ให้ธาตุรู้ รู้เห็นตลอดเวลา ให้ธาตุรู้ แยกตัวออกมา พระธรรมอันล้ำค่าปรากฏที่ใจ ให้พวกเราไม่ต้องสงสัย เดินตามพระศาสดา ธรรมของท่านมีค่า เราควรให้ความสนใจ เกิดแก่เจ็บตายนั้น ไม่พ้นได้สักราย เราเร่งปฏิบัติให้พ้นไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการธาตุรู้นะครับ วันนี้ก็จะมามีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับช่องรายการนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสมัคร การรับสมัครคอร์สขอนแก่นนะครับ สำหรับช่องรายการนะครับได้มีการเปลี่ยนชื่อและก็โลโก้นะครับ ชื่อรายการเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะชื่อเราจะเราใช้ชื่อว่ารู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมนะครับ ซึ่งรู้ตัวนี้นะครับผมก็ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นรู้ หนึ่งจุดห้า ซึ่งรู้รู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมนี่นะครับก็เป็นขั้นของการเจริญสติ อันนั้นให้เกิดการรู้สึกตัวนะครับขั้นของการเจริญสติสัมปชัญญะนะครับเป็นเป็นขั้นที่ผมบัญญัติไว้ว่า รู้ หนึ่งจุดห้า ซึ่งก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมได้สอนนะครับในในช่องซึ่งผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับธาตุรู้และแล้วก็รู้สองนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนะครับเป็นชื่อช่องว่าธาตุรู้นะครับเพราะผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับธาตุรู้ และรู้ยังไงเพื่อให้เกิดการพ้นทุกข์ก็คือรู้สองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขอเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ช่องของของเรานะฮะตอนนี้ก็ ได้ได้เดินทางมาครบหนึ่งปีนะครับ ในวันที่สองกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็เลย ขอถือโอกาสตรงนี้นะครับในการเปลี่ยนทั้งชื่อช่องและก็โลโก้นะครับ โลโก้นะฮะก็จะเป็นสัญลักษณ์ รูปดวงตาเห็นธรรมนะครับ ตัวตัวโลโก้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปดวงตานะครับดวงตานะครับก็สื่อเรื่องเกี่ยวกับการเห็นธรรมนะครับ ก็คือธาตุรู้นั่นเองนะครับเห็นธรรมด้วยด้วยธาตุรู้นะครับ โดยการเห็นธรรมนะครับในในโลโก้นะครับภายในโลโก้ดวงตานะครับจะเป็นลักษณะของหกสี ซึ่งหกสีเนี่ยนะครับก็คือตัว รู้รู้หนึ่งที่ผ่านอายตนะทั้งหกนะครับก็คือตาหูจมูก ลิ้นกายใจ โดยมีตัวธาตุรู้นะเป็น background นะครับเบื้องหลังนะครับ ซึ่ง อยู่ด้วยกันนะครับขอโอกาสเปลี่ยนโลโก้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับการรับสมัครคอร์สธาตุรู้นะครับ รุ่นที่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเราจะจัดที่ขอนแก่น การจัดในที่ขอนแก่นนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับก็จะมีทาง ญาติธรรมนะครับชื่อคุณชลีรัตน์เล่นชื่อน้องวี่นะครับ ก็ได้มีได้มีจิตศรัทธานะครับแล้วก็อยากให้มีการจัดครั้งที่สองนะครับ ซึ่งการจัดนะครับก็จะจัดที่เดิมนะครับก็คือหมู่บ้านชลดานะครับ นะครับ ซึ่งหมู่บ้านชลดาเนี่ยก็จะ อยู่ที่ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับญาติธรรมนะฮะที่อยู่ในในภาคของภาคอีสานนะครับ ก็สามารถที่จะมา สมัคร ในคอร์สอบรมนี้ได้นะครับโดยในการรับสมัครนะครับเราก็จะรับ สมัครเพียงสิบห้าท่านนะครับ นะครับเนื่องจากว่าเรื่องเรื่องสถานที่นะครับก็นะฮะก็ ถ้าเกิดนั่งสบายๆก็สิบห้าท่านก็กำลังดีนะครับ โดยในในการจัดนะครับเราจะจัดคอร์สนี้นะครับก็ในวันที่สิบสามตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โดย ท่านที่ถ้าเกิดท่านที่สมัครนะครับก็ถ้าเกิดสมัครได้แล้วก็ขอให้ไปลงทะเบียน ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงนะครับโดย การการอบรมนะครับเราจะมีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ก็คาดว่านะครับก็จะ อบรมเนี่ยไม่เกินเนี่ย สิบหกนาฬิกานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจะเลิกประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับแต่ในการ สมัครคอร์สนี้นะครับก็สามารถ ทำได้ดังนี้นะครับก็คือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านนะครับ เมื่อเข้าไปเมื่อสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเข้าไปในไลน์กลุ่มที่รับสมัคร คอร์สอบรมธาตุรู้ขอนแก่น โดยผู้ที่เข้าไป ในไลน์กลุ่มนี้นะครับก็ขอให้แจ้งชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับกรณีหากมีการเปลี่ยนแปลงจะได้ติดต่อได้โดยง่ายนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับ ที่ที่ได้ให้ความสำคัญในการจัดคอร์สคอร์สนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีดวงตาเห็นธรรมนะครับ นะครับและก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยไวนะครับครับสวัสดีครับ